อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปการเรียนการสอนในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปฝึกหัดอ่านดุอาที่ใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะขอดุอาเด็กๆจะต้องยกมือก่อนนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฝึกหัดอ่านดุอากันค่ะ ดุอาก่อนนอน บิสมิกัลลอฮุมมะอะฮยา วะบิสมิกะอามูตุ อีกครั้งหนึ่งนะคะ บิสมิกัลลอฮุมมะอะฮยา วะบิสมิกะอามูตุ ดุอาเมื่อตื่นนอน อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีอะฮยานาบะดามาอามาตานา วะอิลัยฮินนุชูร อีกครั้งหนึ่งนะคะ อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีอะฮยานาบะดามาอามาตานา วะอิลัยฮินนุชูร ดุอาก่อนรับประทานอาหาร อัลลอฮุมมะบาริกลานาฟีมารอซักตานา วะกีนาอาซาบันนาร์ อีกครั้งหนึ่งนะคะ อัลลอฮุมมะบาริกลานาฟีมารอซักตานา วะกีนาอาซาบันนาร์ ดุอาหลังจากรับประทานอาหาร อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีอัตอามานาวะซะกอนา วะญะอะลานามุสลิมีน อีกครั้งหนึ่งนะคะ อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีอัตอามานาวะซะกอนา วะญะอะลานามุสลิมีน จบไปแล้วนะคะกับดุอาก่อนนอน ดุอาหลังจากตื่นนอน และก็ดุอาก่อนรับประทานอาหาร และดุอาหลังจากรับประทานอาหาร เด็กๆฝึกท่องจำกันนะคะ เด็กๆจะได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ทุกครั้งที่เราทำกิจกรรมนะคะ อย่าลืมอ่านดุอากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบคลิปการเรียนการสอนดุอาในชีวิตประจำวันเพียงแค่นี้ และมาพบกับคุณครูใหม่กับดุอาในครั้งหน้านะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ